สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชม หาดหน้าแม่โจ้นะครับ ตรงนี้วันนี้ลมค่อนข้างแรง นะครับคลื่นลมค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ก็จะเห็น นะครับ อันนี้เป็นหาดที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ตรงนู้นก็คือตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นคือมหาวิทยาลัยนะครับอาคาร ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่า Green Outlet แม่โจ้ชุมพรบีชนะครับ ก็เดี๋ยวจะพา ไปชมริมหาดตรงนี้ก็เป็นทางเดินริมหาดนะครับ ก็จะเห็นเขามาตกปลาอยู่เหมือนกันนะตรงนั้นนะ นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นหาดคอเขาอะนะครับ คลื่นแรงนะครับ วันนี้ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอ่อมันก็ จะเห็นไม่ค่อยชัดอะนะครับ แนวแนวแนวตรงนั้นนะนะครับ ตรงนี้ก็จะ คลื่นค่อนข้างแรงนิดหน่อยนะครับ ชาวประมงก็ได้ข่าวว่าออก ออกทะเลไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เรียกว่า ผักบุ้งทะเลนะครับ ตรงนี้ร่องรอยขยะก็น่าจะเป็นขยะที่มากับคลื่นนะครับ ดูไม่เหมือนกับขยะที่ถูกทิ้งไว้โดย ตั้งใจนะครับ ก็นะครับเนี่ยก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหนองบัวนะครับ แนวเอ่อก็ มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับ ไอทะเลอะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้เราเอ่อไม่สามารถมองเห็นได้แบบเคลียร์นะครับ ไม่ค่อยชัด ก็ นะครับใกล้ฝั่งก็ไม่ค่อยสวยนะครับ น้ำไม่ค่อยสวยเลย เพราะว่าคลื่นแรงก็เลย มี อะไรนะ มีตะกอนนะครับ ขุ่นข้นเป็นควัน สาครขุ่นข้นเป็นควันนะครับ เป็นคำกลอนของสุนทรภู่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ